ผมเคยบอกเอาไว้แล้วตั้งแต่เรื่องที่แล้วแล้วว่ามันมีมาเฟียกองถ่ายแต่ตอนนั้นน่ะทุกคนเพิ่งรู้จักผม อันนี้เรื่องที่สองผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเรื่องของมาเฟียกองถ่ายมีอยู่จริง ไม่เคยหายไปไหนและหนักข้อขึ้นเรื่อยๆผมแก้ไม่ไหวเพราะว่าผมมีแค่คนเดียว แต่ว่าเขาอาศัยความที่เขาอยู่มานานกว่าผม
ไม่จริงอ่ะ
คอยทำร้ายผม
วันนี้เขาก็เพิ่งเดินมาแล้วเหยียบเท้าหนู หนูไม่เห็นจะประจานสิ่งที่เขาทำกับหนูเลย
ก็อยากให้ทางผู้ใหญ่ของช่องสามเนี่ยดูในเรื่องนี้นิดนึง
เวลาหนูแกล้งอ่ะหนูก็แกล้งแบบตลกตลก
มันมีซีนหนึ่งที่ต้องเอาแจกันฟาดหัวพัชระหัวผมปูด
หนูไม่ใช่มาเฟียกองถ่ายนะคะ หนูแบบ happy กับทุกคน
ผมอยากไปโหนกระแส